ช่วงเคลียร์ 3G กับพี่มาร์ช
ตอบทุกปัญหาทุกข้อข้องใจ ความเดือดร้อนของประชาชนกสทช.พร้อมดูแล
มีเคสหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีบอกว่าเป็นสวนยางแล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็คือคลื่นมือถือไม่ว่ากี่ค่ายก็ใช้ไม่ได้อะปรากฏพอเขาติดต่อมาที่พี่มาร์ชเนี่ยพี่มาร์ชก็โทรกลับไปด้วยตัวเองอันนี้เราได้ทราบจากในรายการแล้วนะครับ หลายคนถามต่อเลย จะดูแลเคสแบบนี้ได้ทุกเคสหรือในอนาคตจะสามารถช่วยผลักดันทำให้การติดตั้งระบบ repeater หรือการเครื่องทวนสัญญาณเนี่ยในจุดที่มันสัญญาณบอดได้อีกมากขนาดไหนครับ
คือตอนนี้มันมีเครื่อง ทวนสัญญาณนะฮะหน่วยพูดถูกมันเป็นเครื่องที่ต่อสัญญาณไปที่บ้าน
ครับ
คือตอนนี้ปัญหาโทรคมคือเสาสัญญาณใหญ่มันรับไม่ไหวมันเลยไปสร้างเสาสัญญาณคล้ายๆ Wi-Fi ไว้ในบ้านก็คือโทรศัพท์เราติดต่อกับเสานั้นน่ะ แล้วเสานั้นก็จะ ทำให้เราใช้ Data ได้เร็วขึ้น พูดง่ายๆว่าไอ้เสาตัวนี้มันแทนตัวใหญ่นั้น แทนที่มันจะวิ่งไปเสาโทรคมอย่างเดียวมันวิ่งไปอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ครับ
มันแชร์หรือมันแบ่ง traffic ไม่ให้จอแจมากวิ่งไปอินเทอร์เน็ตบ้างวิ่งเข้าโครงข่ายโทรคมด้วย แล้วมันไปรวมกันที่ปลายทาง มันเป็นเทคนิคใหม่ ตอนนี้เทคโนโลยีนี้กำลังนิยมมากทั่วโลก
ฮะ
กสทช.จึง ทำประกาศตัวหนึ่งเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้โอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการนำเข้า
ครับ ฮะ
เพื่อจะไปติดตามบ้านประชาชนที่มีปัญหาตอนนี้เริ่มแล้วในอนาคตก็จะไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องโทรศัพท์หลุดโทรศัพท์อะไรต่างๆเพราะ Data มันได้ถูกแบ่ง
ฮะ
ไปอยู่ตามช่องอื่น
ฮะ
ครับ
เห็นบรรยากาศกสทช.รูปแบบใหม่นี้นะครับวันนี้เนี่ยที่เรามาถ่ายทำอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์เราจะได้ไปเจอบูธกสทช.ที่อื่นอีกไหมครับ
มีครับเราก็จะไปเรื่อยๆแต่หลักๆที่เราจะทำก็คือที่ Pure Place คือพูดง่ายๆว่าเราจะไปที่ Community Mall ที่มีประชาชนอยู่รวมตัวกันเยอะๆมาก่อน
เพียวเพสนี่หมู่บ้านสัมมกรนะ คนเยอะมากนะฮะ
คนเยอะมากแล้วก็มี J Avenue ที่ทองหล่อ นะครับแล้วเราก็จะไปที่รัชโยธินที่
เมเจอร์
เมเจอร์รัชโยธิน
นี่นะก็
อันนี้ก็ถือว่าเราจะเป็นคนกลุ่มที่เป็นคนทันสมัย
ฮะ
มารวมตัวกันอะไรเงี้ย
ครับฝากถึงประชาชนนิดนึงถ้าเกิดว่าเจอบูธกสทช.มาทำอะไรกับกสทช.ได้บ้าง
ถ้ามีปัญหาเหมือนมาทิ้งข้อร้องเรียนได้
ครับ
นะครับหรือถ้าอยากจะรู้อะไรลึกๆหรือไม่เข้าใจในเรื่องใดและอยากได้ข้อมูลมาทิ้งหมายเลขโทรศัพท์มาทิ้งอีเมลแล้วเราจะติดต่อไปแล้วก็ส่งไปให้เลยหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่เองจะทำด้วยตัวเองเลย
ครับ
นะครับจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเลยเพราะเราถือว่าเป็น center ที่พูดตรงๆก็คือพี่เป็นคนคิดที่จะต้องทำอย่างนี้พี่เลยต้องลงมาทำด้วยตัวเอง นี่
อย่าคิดว่าพี่มาร์ชพูดเล่นนะครับพูดจริงโทรจริงนะฮะมีคนเขารับสายพี่มาร์ชเรียบร้อยแล้วโอ้โหมือสั่นเลยฮะท่านโทรมาเองเลยเหรอเนี่ยนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เกิดมิติใหม่นะครับในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านโทรคมนาคมยิ่งโดยเฉพาะยุคนี้ 3G ที่คาบเกี่ยว 4G เนี่ยเป็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านทางด้านคลื่นความถี่ที่ประชาชนน่าจะได้รู้และวันนี้กสทช.ก็ทำหน้าที่นี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มาร์ช 3G พันเอกดร.เศรษฐพงค์มลิสุวรรณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ